ช่วงแรกที่ผมรู้จักการปั้นพอร์ตแบบ All in เนี่ยผมปั้นพอร์ตจาก 30,000 กลายเป็น 10 ล้านบาทภายในเวลาแค่ 1 ปีครับเทรดแค่ 5 ครั้งเอากำไรมาเทรดและชนะให้ติดต่อกันแพ้ช่างมันครับแต่ถ้าชนะได้ 10 ล้าน ถ้าคุณตั้งใจอยากจะเทรดแบบ All in คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่งทุกรูปแบบครับแค่แบบเดียวคุณก็สามารถหากินได้ทั้งชีวิตแล้วครับการเทรดไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับถ้ารู้เทคนิคแล้วตลาดมีแค่ขึ้นกับลงเท่านั้นใครอยากเทรด All in ได้ชนะต้องเลิกคิดคำว่า buy ที่ราคาต่ำสุดที่ปลายไส้ sell ที่ราคาสูงสุดที่ปลายไส้เพราะมันทำไม่ได้ครับสุดท้ายเราจะพอร์ตแตกก่อนเพราะจุดที่เราเทรดอาจจะไม่ใช่ปลายไส้ก็ได้ราคาจะไปต่อแต่ถ้าคุณเทรดหลังจากมีแท่งเทียน rejection แล้วหรือการปฏิเสธราคาของตลาดแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ราคาที่ดีที่สุด แต่คุณจะได้ราคาที่ buy แล้วขึ้นทันที sell แล้วลงทันที All in เนี่ยเป็นการเทรดสำหรับคนที่อยากปั้นพอร์ตให้โตเพราะคนเราเนี่ยมีช่วงชีวิตที่สั้นมากที่จะปั้นพอร์ตให้โตบางคนรู้จักการเทรดตอนอายุ 50 ปีแล้วจะเทรดอีก 30 ปีแล้วรวยก็คงรอไม่ได้ครับตอนนั้น 80 ละบางคนอายุ 20-30 ปีจะไปรอรวยตอนอายุ 60 ปีก็คงไม่ไหวคงไม่มีแรงที่จะทำอะไรแล้วครับตอนนั้นตอนที่ผมเทรดแล้วผมคิดว่าผมต้องรอกำไรเดือนละ 5-10% ผมคิดว่าผมต้องรอถึง 30 ปีถึงผมจะรวยครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยตาผมก็คงจะเริ่มเสื่อมหูก็คงจะเริ่มไม่ได้ยินแล้วแล้วก็เริ่มเดินที่จะไม่ไหวแล้วไปไหนก็คงจะไม่ไหวแล้วและคำถามคือเราจะมีเงินไว้ทำไมถ้าเรามีอายุเฉลี่ย 80 ปี แล้วเราได้ใช้เงินจริงๆ ตอนที่รวยตอนอายุ 70 ปี ตอนนั้นร่างกายก็คงจะไม่อำนวยแล้วครับกินก็กินได้ไม่เยอะจะเดินก็เดินไม่สะดวกวัยแบบนี้ก็คงจะทำงานไม่ได้แล้วและช่วงเวลาในการสร้างตัวเนี่ยสำหรับผมมีแค่อายุ 35-40 ปีเท่านั้นไม่ใช่เวลาทั้งชีวิตครับเพราะหลังจากที่เราอายุ 60 ไปแล้วมันคือช่วงเวลาที่เราต้องพักผ่อนปล่อยวางไม่ใช่ช่วงที่จะแสวงหาเงินกระหายความสำเร็จซึ่งผมเนี่ยเข้ามาเทรดทองคำตอนอายุ 19 ปี แต่กว่าจะรู้เรื่องการเทรดจริงๆเนี่ยผ่านไป 2-3 ปีครับถ้าว่าผมเทรดเสถียรจริงๆเนี่ยตอนอายุ 22 และอยากสำเร็จก่อนที่อายุ 30 ปีจึงเป็นเหตุผลที่ผมต้องคิดค้นสูตรการเทรดแบบ all in ขึ้นมาแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมา all in แบบผมได้นะครับคนที่มีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถดูแลลูกดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวจะเอาทุนทั้งหมดมา all in อันนี้ผมไม่เห็นด้วยครับเราจึงจำเป็นต้องออกแบบการเทรดของเราให้ได้กำไรก่อนแล้วค่อยแบ่งกำไรเหล่านั้นมาเทรดแบบ all in ก็ได้ครับถ้าเราเทรด all in ด้วยหลักการที่ผมสอนไปหน้าเพจ 5 ครั้งยังไงก็ชนะติดต่อกันได้ครับในเวลา 1 ปี 30%คือเทคนิคการเทรดอีก 30%คือการบริหารเงินทุนอีก 40%ก็คือเรื่องของ mindset ครับหลายคนสงสัยว่าทำไมเทคนิคต้องสำคัญ 30%เพราะปกติเนี่ยจะได้ยินเทคนิคสำคัญแค่ 10%จากประสบการณ์ผมเนี่ยถ้าเทคนิคคุณไม่แม่นพลาดบ่อย all in จะไม่สำเร็จครับผมเลยให้น้ำหนักกับเทคนิคถึง 30%ประกอบไปด้วยเทคนิคกราฟ 15%ข่าวและปัจจัยพื้นฐานอีก 15%ครับการบริหารเงินทุนอีก 30%ประกอบไปด้วยการบริหารเงินในพอร์ต 15%และการบริหารเงินนอกพอร์ตอีก 15%คำถามคือทำไมต้องบริหารเงินนอกพอร์ตเพราะการเทรดถ้าเราไม่มีเงินที่เตรียมเอาไว้นอกพอร์ตเอาเงินทั้งหมดมาเติมพอร์ตหมดถ้าพอร์ตติดไม้หรือพอร์ตแตกขึ้นมาเราจะไม่มีเงินสำรองในการเอามาเทรดในรอบต่อไปครับ mindset เนี่ยสำคัญ 40% หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไม mindset สำคัญแค่นี้นะครับปกติเราจะได้ยิน 60% เชื่อไหมครับเมื่อคุณเทรดรวยแล้ว mindset คุณจะดีเองทำไมคนรวยหลายคนถึงดูฉลาด mindset ดีพูดอะไรใครก็ฟัง เพราะเมื่อคุณมีเงินเยอะคุณจะฉลาดขึ้นเอง เพราะประสบการณ์ทั้งหมดจะสอนให้คุณเก่งขึ้นครับ ถ้าชีวิตนี้คุณสามารถเทรด all in กำไร100 ล้าน แล้วเอาเงินนั้นไปลงทุนกำไร safe ปีละ 15%คุณจะสามารถหาเงินได้ปีละ 15 ล้านบาทครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนละ1,250,000 บาท เห็นไหมครับว่าปลายทางคุณสามารถเกษียณและสบายได้ถ้า all in แล้วสำเร็จแบบที่ผมทำสำหรับใครอยาก all in ได้ง่ายขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องมีเงิน 100%ครับคุณมีเงินแค่ 50%บวกกับเครดิตที่โบรกให้อีก 50%ยกตัวอย่างเช่นเรามีเงิน 10,000 เหรียญแต่เราอยากมีพอร์ต 20,000 เหรียญเราสามารถที่จะ request เครดิตอีก 100%ก็คืออีก 10,000 เหรียญมาอยู่ในพอร์ตเราได้ก็จะเป็น 20,000 เหรียญสามารถที่จะใช้เทรดทำกำไรลากได้และ all in ได้และเครดิตแบบนี้นะครับสูงสุด 10,000 เหรียญมีแค่เพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเทรดเดอร์ทุกท่านสามารถติดต่อแอดมินโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นเพื่อรับเครดิตได้ 100%ครับและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบพิมพ์เทรดไปใช้ชีวิตใต้ช่องคอมเมนต์ครับ